กำหนดตัวแปร Display เพื่อใช้เป็นตัวกำหนดสถานะ โดยมีค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ มีการสร้าง Task ขึ้นมา สี่ ตัวคือ Read Push Button Switch Red L E D Task Green L E D Task และ Yellow L E D Task โดยที่ทั้ง สี่ ตัวมี Priority เท่ากัน จึงทำให้มีการแบ่งการทำงานให้ทำงานไปพร้อมกัน Read Push Button Switch จะทำฟังก์ชัน Read Switch ที่ทำหน้าที่อ่านค่าสถานะของ Push Button Switch โดยถ้ากด Push Button Switch แล้วปล่อย ก็จะทำการเพิ่มค่าตัวแปร Display ขึ้น หนึ่ง เมื่อตัวแปร Display มากกว่า สาม จะกำหนดให้ตัวแปร Display กลับไปเป็น ศูนย์ ซึ่งจะทำให้มีการวนสลับสถานะการทำงานไปเรื่อยๆ ทั้ง สี่ สถานะคือ Display เท่ากับ ศูนย์ Display เท่ากับ หนึ่ง Display เท่ากับ สอง และ Display เท่ากับ สาม Red L E D Task จะทำฟังก์ชัน Display R L E D ที่ทำหน้าที่ควบคุมให้ แอล อี ดี สีแดงติด เมื่อตัวแปร Display เท่ากับ หนึ่ง Green L E D Task จะทำฟังก์ชัน Display G L E D ที่ทำหน้าที่ควบคุมให้ แอล อี ดี สีเขียวติด เมื่อตัวแปร Display เท่ากับ สอง Yellow L E D Task จะทำฟังก์ชัน Display Y L E D ที่ทำหน้าที่ควบคุมให้ แอล อี ดี สีเหลืองติด เมื่อตัวแปร Display เท่ากับ สาม ในตอนแรก แอล อี ดี ทุกดวงจะดับ แต่เมื่อกด Push Button Switch หนึ่งครั้งแล้วปล่อย แอล อี ดี สีแดงจะติดเพียงดวงเดียว เมื่อกด Push Button Switch อีกหนึ่งครั้งแล้วปล่อย แอล อี ดี สีแดงจะดับแล้ว แอล อี ดี สีเขียวจะติดเพียงดวงเดียว เมื่อกด Push Button Switch อีกหนึ่งครั้งแล้วปล่อย แอล อี ดี สีเขียวจะดับแล้ว แอล อี ดี สีเหลืองจะติดเพียงดวงเดียว เมื่อกด Push Button Switch อีกหนึ่งครั้งแล้วปล่อย แอล อี ดี ทุกดวงจะดับ และเมื่อกด Push Button Switch ต่อไปก็จะวนสลับรูปแบบเดิมไปเรื่อยๆ ใน สี่ สถานะคือ ทุกดวงดับ แอล อี ดี สีแดงติด แอล อี ดี สีเขียวติด และ แอล อี ดี สีเหลืองติด กำหนดตัวแปรโหมด เพื่อใช้เป็นตัวกำหนดโหมดการแสดงผล โดยมีค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ ตัวแปร State เพื่อใช้เป็นตัวกำหนดสถานะในแต่ละโหมด โดยมีค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ และตัวแปร Delay Timer เพื่อใช้เป็นค่าหน่วงเวลาในการเปลี่ยนสถานะ โดยมีค่าเริ่มต้นเป็น ห้าร้อย มีการสร้าง task ขึ้นมา สี่ ตัวคือ Read Potentiometer Read Push Button Switch Count State in each mode และ L E D Task โดยที่ทั้ง สี่ ตัวมี Priority เท่ากัน จึงทำให้มีการแบ่งการทำงานให้ทำงานไปพร้อมกัน Read Potentiometer จะทำฟังก์ชัน Read Poten ที่ทำหน้าที่อ่านค่าสัญญาณอนาล็อกจากตัวต้านทานปรับค่าได้ แล้วนำมาแปลงเป็น Delay Timer เริ่มต้นกำหนดให้ตัวแปร Delay Timer มีค่าเป็น ห้าร้อย แต่ถ้ามีการหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้ จะทำให้ตัวแปร Delay Timer เปลี่ยนแปลง โดยถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตัวแปร Delay Timer จะเพิ่มขึ้นจนสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกา ตัวแปร Delay Timer จะลดลงจนสุดที่ ห้าสิบ Read Push Button Switch จะทำฟังก์ชัน Read Switch ที่ทำหน้าที่อ่านค่าสถานะของ Push Button Switch โดยถ้ากด Push Button Switch แล้วปล่อย ก็จะทำการเพิ่มค่าตัวแปรโหมดขึ้น หนึ่ง และกำหนดให้ตัวแปร State กลับไปเป็น ศูนย์ เพื่อเริ่มต้นสถานะในโหมดใหม่ เมื่อตัวแปรโหมดมากกว่า สาม จะกำหนดให้ตัวแปรโหมดกลับไปเป็น ศูนย์ ซึ่งจะทำให้มีการวนสลับโหมดการแสดงผลไปเรื่อยๆทั้ง สี่ โหมดคือ โหมด หนึ่ง โหมด สอง โหมด สาม และโหมด สี่ Count State in each mode จะทำฟังก์ชัน Count State ที่ทำหน้าที่ดูว่ากำลังทำงานอยู่ในโหมดไหน แล้วทำการเพิ่มค่าตัวแปร state ไปเรื่อยๆ ทุกเวลา delay timer ตามเงื่อนไขของแต่ละโหมด โดยโหมด หนึ่ง และโหมด สอง มี ห้า สถานะจึง mod ห้า ส่วนโหมด สาม และโหมด สี่ มี แปด สถานะจึง mod แปด แอล อี ดี Task จะทำฟังก์ชัน Display แอล อี ดี ที่ทำหน้าที่ควบคุมให้ แอล อี ดี ทั้ง สี่ ตัวติดหรือดับตามเงื่อนไขโหมดการแสดงผลและสถานะในขณะนั้น มีการแสดงผลทั้งหมด สี่ โหมด คือ โหมด หนึ่ง โหมด สอง โหมด สาม และโหมด สี่ โดยในตอนแรกจะเริ่มแสดงผลที่โหมด หนึ่ง แต่เมื่อกด Push Button Switch หนึ่งครั้งแล้วปล่อย จะทำการเปลี่ยนโหมดการแสดงผลวนไปเรื่อยๆ โดยโหมด หนึ่ง จะมีการทำงาน ห้า สถานะคือ แดง เขียว เหลือง ส้ม และดับ วนไปเรื่อยๆ โหมด สอง จะมีการทำงาน ห้า สถานะคือ ส้ม เหลือง เขียว แดง และดับ วนไปเรื่อยๆ โหมด สาม จะมีการทำงาน แปด สถานะคือ ดับ แดง แดงเขียว แดงเขียวเหลือง แดงเขียวเหลืองส้ม แดงเขียวเหลือง แดงเขียว และแดง วนไปเรื่อยๆ และโหมด สี่ จะมีการทำงาน แปด สถานะคือ ดับ ส้ม ส้มเหลือง ส้มเหลืองเขียว ส้มเหลืองเขียวแดง ส้มเหลืองเขียว ส้มเหลือง และส้ม วนไปเรื่อยๆ ซึ่งในแต่ละโหมดเริ่มต้นมีค่าหน่วงเวลาในการเปลี่ยนแปลงสถานะการแสดงผลคือ ห้าร้อย millisec แต่เมื่อมีการหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้ จะทำให้ค่าหน่วงเวลาเปลี่ยนแปลง โดยถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ค่าหน่วงเวลาจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกา ค่าหน่วงเวลาจะลดลง